คืนสาป
ถ้ำ ภูเขาที่ทอดยาว มีที่ราบเล็กๆตามหุบเขา มีลำน้ำไหลผ่านตลอดปี พบได้น้อยมาก ในแถบบริเวณนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยา เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีที่ผ่านมา บริษัทที่ผมทำงานอยู่ ได้มีวันหยุด ผมกับเพื่อนร่วมงานอีกสามคน มีสุวิทย์ พิมล รัตพล ได้คุยกันว่า จะไปเที่ยวที่ถ้ำแห่งหนึ่ง อยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือ ไม่มีใครเคยคิดว่าที่ราบเล็กๆตามหุบเขา จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้ ชนิดที่ขึ้นบนเขา และที่ราบริมลำห้วย อย่างไทรและหวายขม และยังเป็นที่อยู่อาศัยและหลบภัย ของสัตว์ป่านานาชนิด ก่อนออกเดินทางหนึ่งวัน ผมและเพื่อน ได้จัดเตรียมอุปกรณ์และเสบียงต่างๆ และนัดกินอาหารเย็นกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งสำหรับทริปนี้ Land Rover ที่ผมเคยใช้ในการเดินทาง พร้อมที่จะมุ่งหน้าสู่ที่หมาย เพื่อนๆ จะมารวมตัวที่จุดนัดพบ บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่รังสิต คืนนั้น ก่อนเข้านอน ผมได้เข้าไปสวดมนต์และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องพระ และที่ลืมไม่ได้ ก็คือสร้อยพระเครื่องของผม ผมมีความรู้สึกว่า ที่หมายที่จะไปครั้งนี้ เป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมได้ไปรับเพื่อนๆที่จุดนัดพบ จากนั้น ก็ขับวิ่งออกถนนสายเอเชีย ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง จนถึงที่หมาย ที่อำเภอแห่งหนึ่ง พี่มนได้โทรมาจองที่พัก เป็นโฮมสเตย์ ห่างจากถ้ำที่พวกเราจะไปไม่ไกล หลังจากขนสัมภาระเข้าห้อง พวกเราสี่คน ได้ออกมาหาอะไรกิน มองไปรอบๆ จะมองเห็นเป็นหุบเขาที่สวยงาม จนกระทั่งเย็น เสบียงที่เตรียมมา ส่วนใหญ่จะเป็นของแห้ง และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผมหยิบมาสองขวด จากบ้าน ถูกนำมาเปิดและกินกันบนห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมได้ขับรถพาเพื่อนๆ ไปยังที่หมาย ที่เป็นถ้ำ ผมได้นำรถเข้าไปจอดในบริเวณที่เขาจัดไว้ให้ จากนั้น ก็เดินทางด้วยเท้า ระหว่างที่พวกเรากำลังเดินกันอยู่ ผมเห็นชาวบ้าน แต่งตัวแปลกๆ มีผ้าโพกหัว ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไทรขนาดใหญ่พอสมควร ผมสะกิดให้เพื่อนๆดู สุวิทย์ได้เปรยขึ้นมาว่า ทำไมแถวนี้ เขาแต่งตัวกันอย่างนั้นวะ พี่มนได้พูดออกมาว่า สงสัย ไม่ใช่คนไทยว่ะ รีบไปต่อกันเถอะ พวกเรา จึงรีบเดินเพื่อให้ไปถึงถ้ำ จนพวกเราได้เดินเข้ามาในถ้ำ ภายในถ้ำ สวยงามมาก มีแสงอาทิตย์รอดผ่านมาเป็นช่วงๆ แต่ทันใดนั้น ผมได้เหลือบไปเห็น เงาอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ทางซ้ายมือ ในซอกหิน ที่คน สามารถก้มลอดผ่านไปได้ ผมได้ใช้ไฟฉายส่อง เงาร่างนั้น ได้รีบวิ่งหายเข้าไปข้างในเร็วมาก พิมล กับเพื่อนอีกสองคน ได้เดินนำหน้าผม จนผม เดินตามมาทัน ทั้งสามคน รู้สึกตื่นเต้น กับความอลังการภายในถ้ำ ขณะที่พวกเรา กำลังจะเดินกลับออกจากถ้ำ ผมก็ได้กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นแป้งน้ำโบราณ ที่ทำมาจากไม้ชนิดหนึ่ง ลอยโชยเข้ามาที่จมูก จนถึงทางออกปากถ้ำ กลิ่นนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ตัวผม จนผมและเพื่อน ได้เดินมาถึงที่รถ กลิ่นนั้น ค่อยๆหายไป พอมาถึงที่พัก ผมกับเพื่อน ก็แยกกันพักผ่อน จากนั้น อีกไม่นาน ก็ได้มากินอาหารเย็นร่วมกัน ที่ทางโฮมสเตย์ เขาจัดให้ คืนนั้น ผมฝันเห็นชาวบ้าน แต่งตัวแปลกๆในมือถือดาบ เดินกันเป็นกลุ่ม ทั้งผู้หญิง และผู้ชาย ผมมองดูแล้ว เหมือนคนพื้นเมืองของพม่า จู่ๆก็มีชายคนหนึ่ง ท่าทางจะดูเป็นหัวหน้า เดินออกมาจากกลุ่ม มีผ้าโพกที่หัว ได้พูดขึ้นมาว่า พวกข้า อยู่ที่นี่มานาน เคยเป็นที่พัก ของไพร่พล <laughs> พอรุ่งเช้า หลังจากตื่นนอน ผมได้ขับรถกลับไปที่ถ้ำ ในรถ มีธูปอยู่หนึ่งห่อ ที่ผมเก็บไว้ เวลาเดินทางไปต่างถิ่น ผมมักจะจุดธูปบอกกล่าวเสมอ พอมาถึงยังถ้ำ ผมลงจากรถ จุดธูป และอธิษฐานว่า ผมมาครั้งนี้ เป็นครั้งแรก หากล่วงเกินสิ่งใด ขอกราบขมา ด้วยความเคารพ จากนั้น ผมกับเพื่อนๆได้พักค้างคืนอีกหนึ่งคืน จึงเดินทางกลับ ถึงจะผิดที่ผิดเวลา ความผูกพันที่เกิดขึ้น มันคือเรื่องจริง และนี่ ก็คือ ถ้ำ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป